สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงพยาบาลเลอลักษณ์กับสวยสุขสันต์ค่ะ และแน่นอนว่าความพิเศษในคลิปนี้เป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ กับคุณแม่สิตางนั่นเอง สวัสดีค่ะคุณแม่สิตางค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่และไม่พอนะคุณผู้ชม นอกจากแม่สิตางแล้ววันนี้เรายังมีแขกรับเชิญพิเศษ นั่นคือคุณปิ่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้บริหารสาวสวยของเรานั่นเอง นี่ วันนี้แน่นอนว่าความพิเศษของรายการของเรานั้น
<chuckles>
เรามีแม่สิตางมาที่นี่ คุณแม่สิตางค่ะ มาที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ทั้งที เคยทำศัลยกรรมไปแล้ว และคนตามเยอะมากๆเลย อยากรู้จังเลยว่าตอนนี้หลังจากทำศัลยกรรมไปนั้นนี่คือนานหรือยังคะ กี่เดือนกี่ปีอะไรยังไงแล้ว
ก็ งานที่ทำหน้าเนี่ยเราคุณปิ่นนะคุยกับฉันตั้งแต่สะบัดต่อ
โห
จนมาส้มหยุด แล้วเราเพิ่งสรุปมาทำกันหลังส้มหยุด
ดังมากช่วงนั้น
คือแล้วทำแล้วก็มันได้ผลคนตามทั้งประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกช่องนะคะที่มาเชียร์ให้หน้าสวยแล้วแผนงานปรับเปลี่ยนหน้าต้องถามเขาเองค่ะในรายละเอียดที่ปรับเปลี่ยนหน้าและเปลี่ยนจริงค่ะ
อย่างคุณเคสของคุณแม่สิตางค่ะ
เนี่ยแหละ
คุณปิ่นขาทำอะไรไปบ้าง ทำไมเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้
ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าคุณสิตางมีปัญหาเรื่องโครงหน้า
ค่ะ
นะคะ จะเป็นโครงหน้าที่ค่อนข้างผิดรูป
เยอะมาก
เรื่องของโหนกแก้ม โหนกแก้มที่ใหญ่
อือหือ
คือจะสังเกตเห็นได้เลยค่ะว่าคางสั้น
ค่ะ
นะคะ โครงจมูกก็มีปัญหา
อืม
คือซึ่งเกิด
จมูกเบี้ยวด้วยนะเบี้ยวแล้วเหมือนหลายครั้ง
ทำมาหลายครั้งมากประมาณ 5-6 ครั้งใช่ไหมคะที่
ก็ทะลุล่างบนก็เคยโอเพ
อืม
กระดูกหลังห
นใช้หลังหูอะไรอูย่างเงี้ยก็
คือคุณแม่ทำมาหมดแล้ว
เคยมาหมดหลายระบบแล้วแต่ไม่รอด
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ
ใช่ค่ะ แล้วก็
ืม
เราก็เลยเห็นว่าปัญหามีทั้งจมูกด้วย
ค่ะ
ค่ะ โครงจมูกด้วย รูปหน้าด้วย สกินผิวที่หย่อน
จริง ผิวหมดสภาพหมดแล้วนะคือหยิบออกมาได้เลยนะ
ผิวหมดสภาพมาก ใช่ค่ะ
ทำหลายจุดทำหลายส่วนแต่ว่าเริ่มต้นจากจมูกก่อน จมูกนี้ทำอะไรไปนะคะ คุณปิ่นค่ะ
เนี่ย
แก้ไขด้วยการเทคนิค open ปรับโครงสร้างค่ะ
อ่า
ใส่ซิลิโคนแท่งไปกี่ครั้งก็สร้างแต่ปัญหาปีกนกล้มบ้าง
ใช่
ทรงสั้นเชิดทะลุบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้จะใช้เป็นเทคนิค double graft เห็นไหมคะ ตอนนี้มันมีความ slope แล้วนี่แข็งแรงมากนะคะ ผ่านไป 2 ปีแล้วนะคะ ไม่มีแววของการที่จะทะลุใดๆ
อืม
นะคะ ทรงจมูกทำให้หน้าเปลี่ยน แล้วก็อย่างหนึ่งค่ะ เรื่องสำคัญก็คือปรับโครงหน้า V-line จะสังเกตว่าคางไม่มี นึกออกไหมคะคางสั้นเลย
โอ้ยดูยาวขึ้นเลยอ่ะ
V-line แท้ต้องสังเกตได้เลยค่ะเป็นการปรับตำแหน่งคางโดยการใช้กระดูกที่ได้จากบริเวณกรามค่ะเอามาต่อตรงคางเป็นรูปตัวทีนะคะเสียบเข้าไปเป็นแซนด์วิชตรงนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ปรับความกว้างออกความกว้างแล้วก็ไปเพิ่มความยาว
ก็คือหมายความว่าเราจะมีคางที่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนโครงหน้าโดยที่ไม่ต้องใช้สิ่งแปลกปลอมเลย
อยากให้เห็นภาพคางที่ชัดๆเลยว่าเห็นไหมคะคางนี้เขาหลุบมาแต่เนี้ยคางเขาไปข้างหน้าแล้ว
อือฮึ โอ้โอ้ชัดมาก
อันนี้ก็คือการปรับตำแหน่งคางเลยซึ่งการตัดกรามอย่างเดียวทำไม่ได้นะคะต้องมาเปิดแผลอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะสร้างตำแหน่งคางใหม่ความยาวความกว้างทำได้หมดนะคะบอกจริงๆไม่สามารถที่จะทำยาวมาถึงนี่ได้ยาวมาถึงนี่ได้มันเพราะว่ามันมีเส้นประสาทด้านหน้านะคะก็คือต้องมาเปิดตรงนี้เพื่อหลบเส้นประสาทด้านหน้า2จุด
คือพอเทียบกับหน้าตรงนะคะคุณปิ่นคะเปลี่ยนตั้งแต่ความกว้าง
อืม
ให้ดูเรียวให้ดูแคบ
ให้มันแคบลง
แล้วก็ปรับสัดส่วนของโครงหน้าที่มีความสั้นให้ดูยาวขึ้นและการยาวขึ้นคือมีความธรรมชาติเพราะว่าเป็นกระดูกของคนไข้เองทำ
ค่ะ
จมูกก็แล้วแล้วก็มีวีไลน์ด้วยแล้วมีทำอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ มีดึงหน้าเนาะผิวเนี่ยตอนนั้นจับออกมาแบบ
หยิบได้เลยเนี่ยมีรูปด้วย
หยิบออกมาเป็นแบบเป็นส่วนเกินขึ้นมาเป็นกำแบบสามารถที่จะ
อืม เป็นหยิบได้เลยอ่ะ
ได้เลยค่ะของเราอะค่ะการดึงโหนกแก้มการตัดโหนกแก้มของเราอะค่ะตัดได้ไม่จำกัดขนาดนะคะ
อืม
ปกติเลยนะคะ แต่ละแห่งจะตัดไม่เกิน5มิลต่อข้างนะคะเพราะว่าเขาไม่มีเทคนิคที่แบบ เย็บยึดเนื้อเปรียบเทียบกับเหล็กที่มันค้ำบ้านนะคะ ถ้าโครงเหล็กมันหายไปหลังคายุบเลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นืเนี่ยเขาจะกังวลมากในการที่ตัดมากกว่า5มิล
อ ม
ต่อให้หน้าคนนี้ใหญ่จะต้องตัดสัก10มิลหรือ1เซนแต่ทำไม่ได้เพราะว่ายิ่งทำเยอะไม่มีอะไรไปยึดมันปุ๊บหน้าก็จะตก
ค่ะ แต่ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ก็คือตัดได้มากกว่า
ตัดได้ตามความเหมาะสมเพราะว่าเรามีเทคนิคเย็บยึดเนื้อนะคะสมบูรณ์แบบที่สุดมีการยึดเพลทด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของจมูกก็พูดไปแล้วนะคะก็มีเรื่องของหน้าผากด้านข้างเห็นไหมคะมันจะเป็นการ
ค่ะ
slope ขึ้นไป
อ
เอียงขึ้นืไปพอทำแล้วปุ๊บนะคะตอนนี้หน้าผากจะตรงเป็นการเสริมหน้าผากแล้วก็ดึงคิ้วขึ้นไปด้วย
ม
ดึงหางตาด้วยหางตาจะขึ้นเฉี่ยวนะคะหางตาจะขึ้นเฉี่ยวสังเกตได้เลยตาจะหวานขึ้นนะคะแล้วเป็นงานที่ถาวรด้วยนี่2ปีแล้วค่ะยังเป๊ะมากอยู่เลยนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือจะเป็นการรวบรวมว่าทำอะไรไปบ้าง
ทำหลายอย่าง หลังจากที่ได้ฟังคุณปิ่นอธิบายนะคะวิธีการกระบวนการในการปรับเปลี่ยนโครงหน้ารู้ได้เลยว่าละเอียดมากๆเพราะว่าแต่ละกระบวนการแต่ละขั้นตอนต้องเป็นแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆอยากรู้ว่า ความประทับใจที่มีต่อการปรับโครงหน้าครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่คะ
อันนี้มันเป็นความเปลี่ยนแปลงเลย คือก่อนมาเนี่ยกลัวสารพัดเลยคิดเป็นตั้งหลายปี เตรียมการอยู่กันตั้งหลายเดือนทั้งตรวจสุขภาพทั้งอะไรตามคำแนะนำที่เขาจะแนะนำมาคุณปิ่นก็ตรงนู้นตรงนี้แล้วเราก็ไปตรวจกันเยอะมาก
ค่ะ อืมค่ะใช่
ใช่ไหม
ต้องมั่นใจมากๆค่ะ
คือ ในความพร้อมทั้งหมดเราเตรียมความพร้อมแล้วสำหรับคนขี้กลัวในระดับแบบเต็มร้อยอย่างแม่เนี่ย
ค่ะ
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 แม่กลัวมากนะไอ้เรื่องการผ่าตัด
การผ่าตัด
การพักฟื้นไม่ได้เจ็บปวดทรมานอย่างที่เราคิด ก็ถ้าใครพร้อมหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอันนี้เปลี่ยนชีวิตเลยนะ
ค่ะ
พอหน้าเปลี่ยนดวงเปลี่ยนด้วยโงเ่เฮงเปลี่ยนหน้านี้ที่เลอลักษณ์ที่เดียวค่ะ
โหวันนี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลที่เป็นสาระแล้วก็เห็น result สดๆที่เป็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีผลยืนยันจากการ CT สแกนบอกได้เลยว่าการปรับเปลี่ยนโครงหน้าที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์วันนี้คุ้มค่ามากๆเลยสำหรับผู้ที่สนใจฉะนั้นค่ะวันนี้รายการสวยสุขสันต์ถือว่ามีความปลื้มใจมีความประทับใจมากๆเลยที่คุณแม่สิตางได้มาเยี่ยมเยียนรายการของเราครั้งหน้าจะเป็นใครรอบหน้าจะเป็นคนไหนรอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ขอบพระคุณคุณแม่สิตางมากเลย
อืม
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบพระคุณคุณปิ่นมากเลยค่ะผู้บริหารสาวสวยของเรานะคะเจอกันครั้งหน้ารอบหน้า
ค่ะ <laughs>
สวย
สวยครบ
สวยครบจบ
ครบจบที่
จบที่เลอ
ที่เลอ
เลอลักษณ์
ลักษณ์ค่ะ
ลักษณ์ค่ะ